Good humor. They say I'm out of my mind, standing on the outside, but it's
สวัสดีค่ะครูจอยค่ะ วรารัตน์บัวงามนะคะ สำหรับวันนี้ครูจอยก็จะมาสอนวิชาสุขศึกษาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะทำไมทำไมเราถึงต้องมาเรียน อยู่ที่บ้านทำไมเราถึงต้องเรียนออนไลน์ ก็เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เกิดขึ้นนะคะก็คือโรคโควิดนั่นเองนะคะ ก็อยากให้นักเรียนออยู่ที่บ้าน save ตัวเอง เวลาออกไปไหนก็สวมแมสใส่หน้ากากให้เรียบร้อยนะคะ แล้วถ้าโรคซาหรือว่าโรคหายไปหมดแล้วนะคะ เราก็คงจะได้ไปเจอกันในห้องเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ ไปเรียนรู้กันในคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าค่ะ
เรามาเรียนเกี่ยวกับระบบต่างๆของร่างกายนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ ระบบย่อยอาหารของเรานั่นเองนะคะ ระบบย่อยอาหารนะคะ อาหารที่เรารับประทาน จำเป็นต้องถูกย่อยและดูดซึมโดยระบบย่อยอาหาร เพื่อให้ร่างกายได้นำสารอาหารไปใช้ประโยชน์ในการเจริญเติบโตและสร้างพลังงานนั่นเองนะคะ เรื่องน่ารู้นะคะ การย่อยอาหารในร่างกายของเรานะคะ เมื่ออาหารที่เรารับประทานเข้าสู่ร่างกายแล้วนะคะ อาหารเหล่านั้นจะถูกย่อยสลายเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จนสามารถละลายอยู่ในกระแสเลือดของเราได้นะคะ สารอาหารจากอาหารที่ถูกย่อยสลายและจะถูกดูดซึมเป็นพลังงาน ส่งไป หล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายผ่านกระแสเลือดของเรานั่นเองนะคะ โครงสร้างของระบบย่อยอาหารนะคะ ทางเดินอาหารนะคะ ระบบย่อยอาหารประกอบไปด้วย อวัยวะที่สำคัญได้แก่ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่นะคะ นอกจากนี้ยังมี อวัยวะช่วยให้ช่วยทำงานในระบบอื่นได้แก่ต่อมน้ำลาย ตับอ่อน ถุงน้ำดี ซึ่งอวัยวะ ช่วยทำงานเหล่านี้นะคะ จะขับเอนไซม์ออกมานะคะ ออกมาเพื่อช่วยย่อยอาหารของเราได้อีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะโครงสร้าง โครงสร้างของระบบย่อยอาหารของเรานะคะ ก็จะมีปากนะคะ ปากเป็นอวัยวะแรกของระบบย่อยอาหาร ภายในปากจะมีฟัน ลิ้น และต่อมน้ำลาย เพื่อ เอ่อ เพื่อสร้างเอนไซม์ออกมาย่อยช่วยย่อยอาหารนั่นเองนะคะ หลอดอาหาร หลอดอาหารเป็นส่วนแรกของทางเดินอาหารนะคะ ภายในหลอดอาหารจะมีกล้ามเนื้อที่จะหดและคลายตัว เพื่อให้อาหารเคลื่อนที่ผ่านหลอดอาหารไปยังกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นกระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหาร เป็นส่วนของทางเดินอาหารที่ใหญ่ที่สุดนะคะ มีลักษณะ เอ่อเป็นถุงพองนะคะ ภายใต้กระเพาะอาหารจะมีผนังที่มีลักษณะเป็นคลื่นนะคะ มีท่อสร้างน้ำ น้ำย่อยนะคะ กระเพาะอาหารจึงเป็นที่รวบรวมอาหาร ที่เรารับประทานเข้าไปแล้วนั่นเองนะคะ ฟันก็จะช่วยกัดฉีกและบดอาหารนะคะ ให้มีชิ้นที่เล็กลงนะคะ ลิ้นก็จะช่วยผลักอาหารให้เข้าไป ยัง ให้ช่วยเราได้กลืนอาหารลงไปนั่นเองนะคะ ต่อไปต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายก็จะช่วยขับเอนไซม์เพื่อช่วยให้เราย่อยอาหารให้อาหารนั้นนุ่มขึ้นนะคะ หลอดอาหารก็จะเป็นกล้ามกล้ามเนื้อในหลอดอาหารนะคะ จะหดตัวและคลายตัวเพื่อดันอาหาร ให้เคลื่อนที่ไปสู่กระเพาะอาหารนั่นเองนะคะ กระเพาะอาหารเป็นส่วน ของทางเดินอาหารที่ใหญ่ที่สุด มีต่อมเอ่อมีต่อมสร้างน้ำย่อย ทำหน้าที่ย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลง และอาหารประเภทโปรตีนและเนื้อสัตว์นมนั่นเองนะคะสำคัญที่สุดเลยนะคะ รูปร่างลักษณะของเอ่อกระเพาะอาหารนะคะ จะมีลักษณะคล้ายตัว J เป็นตัว J ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ อ่ะเรื่องน่ารู้นะคะ กระเพาะอาหารของเรานะคะ ขยายตัวได้ ประมาณ ห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ หากเรารับประทานอาหารเข้าไปแล้วนะคะ กระเพาะอาหารจะสามารถขยายตัวได้อีกประมาณ สิบถึงสี่สิบ เท่าเลยนะคะ อ่ะเรามาสรุปกันค่ะ โครงสร้างของระบบย่อยอาหารนะคะ ประกอบไปด้วยอวัยวะก็คือปาก หลอดอาหาร ตับ กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่นะคะ ปากก็จะทำหน้าที่ฉีกกัด กลืนอาหารนะคะ หลอดอาหารก็จะทำหน้าที่หดตัวและคลายตัวเพื่อลำเลียงอาหารผ่านไปยังกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็กระเพาะอาหารก็จะทำหน้าที่เก็บอาหารสร้างน้ำย่อยนะคะ แล้วก็ และย่อยอาหารให้มีชิ้นที่เล็กลงนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูแบบฝึกหัดของเราค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่สิบเอ็ดนะคะ อ่ะก็จะมีรูปภาพขึ้นมาก็จะมีกระเพาะอาหาร มีฟัน มีลำไส้ใหญ่ มีตับ มีหลอดอาหาร มีลำไส้เล็กนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็น ย่อยอาหารโดย โดยกรดและเอนไซม์ สร้างน้ำดีโดย น้ำดีจะ ย่อยไขมันให้แตกตัว ย่อยอาหารและดูดซึมอาหารและน้ำ ได้จากได้จากการย่อยเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ ช่วยบดเคี้ยวอาหาร ดูดซึมน้ำและเกลือแร่กลับเข้าสู่ร่างกาย และขับเมือกออกมาทาง ออกมา หล่อลื่นให้ กากอาหารที่ แข็งผ่านไปยังสู่ลำไส้ใหญ่นะคะลำเลียงอาหารที่บดเคี้ยวจากปากไปยังกระเพาะอาหารนะคะอ่ะเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยดีกว่าค่ะ กระเพาะอาหารนะคะ กระเพาะอาหารก็จะย่อยอาหารโดย กรดหรือเอนไซม์นั่นเองนะคะ ปากนะคะ ปากก็จะช่วยบดเคี้ยวอาหารให้มีชิ้นเล็กลงนั่นเองนะคะลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่ก็จะช่วยดูดซึมน้ำและเกลือแร่กลับเข้าสู่ร่างกายและขับกาก ออกมาหล่อลื่นให้กากอาหารที่แข็งผ่านไปสู่ลำไส้ใหญ่นั่นเองนะคะ ตับ ตับก็จะช่วยสร้างน้ำดีนะคะ ตับก็จะช่วยสร้างน้ำดีนะคะ ต่อไปหลอดอาหาร หลอดอาหารนะคะ หลอดอาหารก็จะช่วยลำเลียงอาหารนั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ลำไส้เล็กก็จะช่วย ย่อยอาหารและดูดซึมอาหารนั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดู อ่าเราไปดูหน้าที่สิบสองกันนะคะ หน้าที่สิบสองก็เป็นการสำรวจนะคะว่านักเรียนเคยหรือไม่เคยนะคะ เรามาอ่านคำสั่งกันเลยค่ะ นักเรียนสำรวจอาการ เจ็บป่วยเกี่ยวกับระบบอาหารของตนเอง โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างตามความจริงนะคะ ในคำตอบในหน้าที่สิบสองนี้ครูจอยก็จะยกคำยกตัวอย่างคำตอบจาก ร่างกายของครูจอยเองครูจอยก็จะสำรวจของครูจอยเองนะคะว่า ครูจอยเคยหรือไม่เคยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ อาหารไม่ย่อยนะคะ อาหารไม่ย่อยครูจอย เคยนะคะ ปวดท้องเคย ท้องเสีย เคย อาหารติดคอ เคย กระเพาะอาหารเป็นแผล อันนี้ไม่เคยนะคะ จุกเสียดแน่นท้อง อ่ะ อันนี้เคย ปวดท้อง แสบท้อง ไม่เคยนะคะ ท้องผูก เคย ท้องอืดท้องเฟ้อ เคยนะคะ อ่ะ เราไปตอบคำถามกันต่อในหน้าที่ สิบสอง นะคะ นักเรียนมีอาการเจ็บป่วยในข้อใดบ่อยที่สุด อันนี้ครูจอยตอบได้เลยว่าครูจอยเจ็บป่วยใน ปวดท้องเนี่ยครูจอยเป็นบ่อยมากที่สุดเลยนะคะ อาการเจ็บป่วยดังกล่าวเกิดจากเหตุใด ครูจอยตอบเลยค่ะ ชอบกินของเผ็ด รับประทานอาหารไม่ตรงเวลานั่นเองนะคะ ต่อไป นักเรียนมีวิธีป้องกันการเจ็บป่วยของระบบ การเจ็บป่วยของระบบย่อยอาหารได้อย่างไรนะคะ ง่ายๆ รับประทานอาหารที่ไม่รสจัด ทานอาหารให้ตรงเวลานั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป หน้าที่ สิบสาม นะคะ นักเรียนแสดงวิธีปฏิบัติตนเพื่อดูแลรักษาระบบย่อยอาหารให้ทำงานตามปกติ และบอกเหตุผลที่เกิดขึ้น บันทึกลงในแผนภาพความคิดแล้วตอบคำถามนะคะ อ่ะ แผนภาพความคิดนะคะ วิธีปฏิบัติตนเพื่อดูแล รักษาระบบย่อย อ่า เราจะทำยังไง ก็คือง่ายๆเลย ถ้าเราจะช่วยระบบย่อยของเรานะคะ เราก็ต้องเคี้ยวอาหารให้นานๆ แล้วก็เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนนั่นเองนะคะ เหตุผลนะคะ เหตุผล ผลที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะช่วย ช่วยกระเพาะอาหาร ช่วยกระเพาะ เอ่อ ช่วยให้กระเพาะอาหารนะคะ ย่อยอาหารได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำงานได้ตามปกตินั่นเองนะคะ ระบบย่อยอาหารมีความสำคัญอย่างไร ระบบย่อยอาหารนะคะ ทำให้อาหารที่เรารับประทานเข้าไป เปลี่ยนเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย เอ่อ เพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ ข้อสี่ค่ะ ในหน้าที่ สิบสาม นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้ เรื่องความสำคัญของระบบย่อยอาหารที่มีผลต่อสุขภาพการเจริญเติบโตและพัฒนาการ แล้วนักเรียนเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะ อันนี้ ให้นักเรียนให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามมาว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ อย่างของครูจอย ครูจอยก็จะยกตัวอย่างให้นะคะ ก็จะเป็นระบบย่อยอาหารมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต การดูแลรักษาระบบย่อยอาหารให้ทำงานปกติเพื่อรักษาสมดุล ทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้ก็คือการยกตัวอย่างของคุณครูนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ จะ ขอจบคลิป เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูในคลิปต่อไปว่าเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูจอยขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ